สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อวานนะคะในกลุ่ม VP นะคะ ก็บินที่ให้ไปนะคะ บิน 2 บินสุดท้ายก่อนนอนนะคะ ก็ตายบินหนึ่งกินบินหนึ่งนะคะสำหรับในกลุ่ม VP นะคะ ส่วนทางหน้าเฟซนะคะ คู่นี้เหมยลี่ให้กดสูงแรกที่ราคา 0.5 ถึง 1 กับสูงเต็มเกมนะคะ 2 ถึง 2.5 นะคะ คู่นี้นะจบเกมครึ่งแรกด้วยสกอร์1-1 นะคะ ก็กินเต็มกันไปเลยนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมที่3-1 นะคะ ก็กินเต็มเช่นกันนะคะ ก็กินทั้งสูงแรกสูงเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่ทางหน้า Facebook นะ ส่วนคู่ทางหน้า YouTube นะคะ คู่นี้นะคะ ครึ่งแรกจบเกมไปด้วยสกอร์0-1 นะคะ ก็ยกไปนะคะสำหรับครึ่งแรกส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมไปที่1-1 นะคะ ก็ ไม่ถึง 3 ลูกนะคะ ก็สกอร์สูงไม่มานะคะสำหรับสูงเต็มเกมนะ เรามาดูกันต่อกับทีเด็ดวันนี้กันดีกว่านะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ วันนี้เหมยลี่เอามาฝากในนี้เลยนะคะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ คู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ พบกับวัตฟอร์ดนะ คู่นี้นะคะ เริ่มแข่งกันในเวลา 02:45 นะคะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะ เราไปดูกันต่อดีกว่านะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะ คู่นี้นะคะเจอกันนัดล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 28 นะคะ เดือน 12 ปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมนะคะ เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 4-1 นะคะ ทุกคนแล้วก็ครึ่งแรกนะคะ ก็มีสกอร์อยู่ที่1-2 นะคะ ก็ 5 นัดหลังนะคะ มีครึ่งแรกทุกนัดเลยนะคะ สกอร์สูงนะ เดี๋ยวเราไปดู 10 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันต่อนะคะ 10 นัดหลังนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ 4 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 5 นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกมีอยู่ที่ 8 นัด ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 2 นัดนะ เราไปดูกันต่อกับทางฝั่งผู้มาเยือนกันดีกว่านะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ 10 นัดหลังนะคะ ยังไม่เคยชนะเลย แล้วก็เสมอไปที่ 2 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 8 นัดกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ 6 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 4 นัดนะคะ ก็ ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ เราไปดูราคาบอลกันต่อดีกว่านะคะสำหรับราคาบอลนะคะ คู่นี้นะ เหมยลี่แนะนำนะคะ ให้กดสูงแรกนะคะ ในราคา 1 ลูกนะคะ ก็รอให้น้ำดีกว่านี้นะคะ รอให้บอลแข่งไปสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ หรือว่าก่อนแข่งสัก 10 นาทีนะคะ เราไปดูราคากันก่อนนะ เพราะว่าราคาน้ำนะคะไหลขึ้นไหลลงตลอดนะคะ ก็รอให้น้ำดีกว่านี้ แล้วก็กดสูงแรกในราคา 1 ลูกนะคะ เหมยลี่คิดว่ามาแน่นอนนะคะ ส่วน สูงเต็มเกมนะคะ เหมยลี่แนะนำนะคะ ให้กดในราคา 2.5 นะคะ แนะนำเหมือนครึ่งแรกเลยนะคะ ก็รอให้น้ำดีกว่านี้นะคะ หรือถ้าใครรอไม่ไหวนะคะ ก็ 2.5 ถึง 3 ก็กดได้นะคะ ก็ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ก็เอามาประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะคะ วิเคราะห์กันดีๆนะคะ พินิจพิจารณานะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ เหมยลี่ก็จะต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับกลุ่ม VIP นะคะยูฟ่า88นะคะ กลุ่มไลน์ของเหมยลี่นะคะ ที่เหมยลี่แล้วก็บรรดาเซียนในกลุ่มนะคะ ส่งทีเด็ดนะคะ แล้วก็นำกดบอลสดในนี้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วย ตอนนี้นะคะมีกิจกรรมเพิ่มมาอีก 1 กิจกรรมนะคะ ทายหวยนะคะ 6 ตัวนะคะ รางวัลที่ 1 นะคะ แจ็คพอตนะคะ 100,000นะคะ ใครทายถูกได้รับไปเลยนะคะ 100,000นะคะ ก็มาร่วมสนุกกันในกลุ่มนะคะ ใครอยากเป็นสมาชิกกลุ่ม VIP แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่มาได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะคะ แอดแล้วก็ทักมานะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเหมยลี่จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องเหมยลี่นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เหมยลี่ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ